안녕하세요. 연아입니다. 사랑해.
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคน
สองคนนะคะ
จะมาซื้อ
มาซื้อของให้ให้
ให้น้องพิกซี่นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพิกซี่เป็นตัวอะไรทุกคน
ใช่แต่เราไปซื้อของให้น้องก่อน
เรามีโจทย์ไม่เลือกแค่มีอะไรบ้าง
มีโซลิโก มีอะไรนะ ชื่ออะไรนะ ดูคานิคานิวะคานิคานิว่าไหมสุดเด็ก
อ่า อ่า
แล้วก็อะไรอีกดิถ้าไม่ได้
ถ้าไม่ได้จริงๆก็เป็นพิวริน่าน้องกินได้ไหมสรุป
อืมพิลีน่าได้ได้ได้
โอเคเดี๋ยวมาดูกัน
นะคะ แค่นี้ แค่มาดูตรงนี้เขาก็รู้แล้วตัวอะไรใช่ไหม
ทุกคน ตัวอะไรทุกคนนี่มีหลายตัวมากตรงนี้ทุกคนต้องเดา
เรานะคะก็มีโจทย์มาเลือกแค่มี นี่นะคะทุกคนตกลงเราก็ได้นม นี่ไหมฝั่งนี้
นี่ค่ะในมุมนี้ค่ะทุกคน
เพราะว่ายี่ห้อที่เราจะมาดูเนี่ย ไม่มีใช่ปะ
ใช่ไม่มีเลย
ไม่มีเลย ซึ่งเขาไม่ให้แมวอ่ะ ข้อห้ามก็คือไม่มีส่วนผสมของข้าวโพดแล้วก็ เอ่อพวก
กลูเตนของข้าวโพดด้วย
ใช่แล้วก็พวกอะไรนะ น้ำมันน้ำมันพืชก็ไม่ได้
ใช่
แล้วก็ อืม จริงๆ เอ่อส่วนผสมห้าอย่างแรกอะอันดับที่หนึ่งก็คือไม่ควรที่จะขึ้นด้วยสัตว์ปีกป่น ถ้ามันขึ้นว่าถ้ามันเขียนภาษาอังกฤษว่า by product ก็คือแบบพวก พวกป่นอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
เขาตักไว้อยู่แล้วเหรอถามให้นี่แล้วพอดีเลยนะ
นี่คือสิ่งที่เราซื้อสักอย่างเลย
มีอันนี้มีถ้วยใส่น้ำเอาเป็นพลาสติกเพราะว่ามันจะได้กินน้ำปะ
มีถ้วยใส่น้ำนะคะ ปลอกคอ เอ้ยเป็นสแตนเลส
พลาสติกอันนี้ปลอกคอ อันนี้นิ่มก็เลยซื้อ
ปลอกคอนะคะ นิ่มๆ แล้วก็อันนู้นเป็นแปรง
ไม่เน้นน่ารักกว่านี้แปรงหวีขน
เดี๋ยวทุกคนคงจะรู้แล้วว่าตัวอะไรทุกคน
แปรงขนน้อง
มาดูชุดให้น้องนะทุกคน มีสีฟ้า มีสีชมพูอ่อนด้วยนะ อ่า สีฟ้าสีชมพูอ่อน เอาชมพูก็ได้
เอาไม่ลง อยากได้ทั้งชุด
จะได้สักชุดให้น้องใส่
เอาสีอะไรลง
สีชมพู
รูปอะไร
รูปเห็ด
ออน พอละ
รูปน้องนะคะทุกคน
ได้ อย่างละนิดละหน่อย จะ
ทุกคนมาดูกันเท่าไหร่
หลายคน
หลายคน น่าจะ น่าจะมั้ง มีของคนเลยสักอย่าง
โอ้โหซื้อเราแบบประหยัด สุดๆละ
ที่ไหนของมึง
สิ่งของของ ซื้อของของน่าถึงนะ
หนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทจ้ะ ค่ะเรามีภารกิจไปรับน้องกันนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปรับน้อง ซึ่งตอนนี้ฝนตกทุกคน ฝนตกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับน้องกันแล้วดูว่ามีตัวอะไรทุกคน เตรียมเป้นะคะ ไปกันเลยทุกคน ตอนนี้ถึงด้านนอกแล้วเรามารอรับน้องนะคะที่ถนนโอ้รถเยอะมากเดี๋ยวมาดูว่าน้องเป็นตัวอะไรทุกคนน่าจะรู้แล้วจากการที่ไปซื้ออาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน มาส่งแม่ใช่ไหม
ยังไม่ฝนยังไม่ตกเลยตรงนู้น
<laughs> น้องไหน เอ้ย หนาวลูก ขอบคุณค่ะเดี๋ยวโอนให้ อยู่ในนั้นก่อนลูก ทุกคนเปียกมากแต่ว่าเดี๋ยวพาน้องไปเช็ดตัวนะคะน้องหนาว